สวัสดีครับ ฮัลโหล เช็คเสียงก่อนนะครับ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า โอเค ชัดเจนครับ ได้ยินเสียงชัดเจนนะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทรดกันสั้นๆแล้วกัน สักไม้สองไม้แล้วกันนะครับเพื่อดูเป็นแนวทางครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจว่าสัญญาณหนึ่งนาทีนะครับทำงานยังไงนะครับ แล้วเราใช้เทคนิคอะไรในการเทรดบ้างนะครับ เพื่อที่จะเอ่ออยู่ได้อยู่กับตลาดนี้ได้นะครับอ่าแล้วสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ก็จะได้เข้าใจด้วยว่าการทำงานของสัญญาณหนึ่งนาทีเนี่ยทำงานยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา เริ่มเบื้องต้นกันบ้างดีกว่า บางคนเขายังไม่ทราบเลยนะครับ ว่าการทำงานต้องตั้งค่าอะไรบ้างนะครับอ่ะก่อนที่จะมาเริ่มเทรดกันนะครับ ผมปิดทุกอย่างเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอสอนพื้นฐานนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ เข้าใจกันนะ อ่าตอนแรกนะครับที่เราเปิดกราฟมาแรกๆเลยอ่ะกราฟมันจะเป็นกราฟเส้นแบบนี้นะครับอ่าอย่างเงี้ยมันเทรดยากนะครับ ก็ให้แนะนำให้เปลี่ยนนะครับเป็นแบบ เป็นแบบเอ่อกราฟแท่งนะครับ นี่ กราฟแท่งเทียนนะ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเลือกจากตรงเส้นนี้ครับ ลงมาข้างล่างเป็นแท่งเทียนอันนี้นะครับ ปึ๊บเลือกไปก็จะกลายเป็นแท่งเทียนแบบนี้นะครับ สังเกตว่า มันยังขาดขาดอยู่นะ เพราะว่าเป็น time frame ห้า วินาทีนะครับ ให้เราเปลี่ยนนะครับเป็น หนึ่ง นาทีนะครับ นี่ ไอ้คำว่า หนึ่ง นาทีหมายถึงว่าแต่ละแท่งเนี่ยมันจะวิ่งไปที่ หนึ่ง นาที แล้วมันก็ทำการเปลี่ยนแท่งนะครับ อ่าหนึ่งนาทีก็มีความสวิงอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังพอที่จะเทรดได้นะครับ อ่าโอเค ต่อมานะครับที่เรา ได้ตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้ indicator นิดหน่อยในการช่วยตัดสินใจในการเทรดนะครับ เพราะว่าเรามีสัญญาณอยู่แล้วเนี่ย มันมันก็ใช้เราต้องใช้เทคนิคอย่างอื่นมาผสมด้วยเพื่อที่จะให้มันแม่นมากขึ้นนะครับ วิธีการเพิ่มเทคนิคของผมนะครับ อย่างแรกเลยคือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ให้ไปที่ตัวชี้วัดนะ แล้วก็ไปที่ moving average นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยนะ เสร็จแล้วก็ ให้เลือกตรงนี้เลยครับ เป็น ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกตรงนี้เป็น อี เอ็ม เอ ครับ อี เอ็ม เอ เสร็จแล้วตรงนี้สีกับความหนาก็เลือกได้เลยนะครับ ต้องการสีไหนหนาเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่ชอบเลย นะครับ แล้วกดเลือกใช้นะครับ กดเลือกใช้ แล้วเราจะได้ เส้นนี้ขึ้นมาครับ จะได้เส้นนี้ขึ้นมา เส้นนี้มีหน้าที่ในการแบ่งว่าตัวกราฟเนี่ยจะเป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลง ถ้าเกิดว่าตัวกราฟเนี่ยทะลุจากเส้นจากด้านล่าง อี เอ็ม เอ ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ก็แสดงว่ากราฟกำลังจะเป็นแนวขึ้นแล้วนะครับเป็นเทรนขึ้นแล้วนะครับถ้าเกิดกราฟทะลุลงมาจากด้านบนลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวบอกว่ากราฟจะเป็นเทรนลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสัญญาณมาในแนวที่ถูกต้องเนี่ยเราก็สามารถที่จะเทรดได้นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อน แต่แล้วเราก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับในการจะช่วยดูนะครับ ตัวนี้ก็ไปที่ตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็ไปที่ พิมพ์ได้เลยนะ พารานะครับ เลือกตรงนี้ครับ Parabolic ส ตาร์ นะครับ ถ้าเราเลือกไปปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ย Parabolic ส ตาร์ นะครับ ตัวแรกให้เราเปลี่ยนนะครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ปกติจะเป็น default คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ปกติจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะ ให้เราแก้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ตรงอื่นเราไม่ต้องแก้แล้วนะ เสร็จแล้วเรากดเลือกใช้นะครับ อพอเรากดเลือกใช้เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เส้นนี้ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ เอ้ย เป็นจุดสิ ไม่ใช่เส้นนะ เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้ อ่า เรียกว่า Parabolic ส ตาร์ นะครับ การทำงานของ Parabolic ส ตาร์ ก็คือนะครับ มันจะเป็นตัวบอกครับว่ากราฟจะเป็นเทรนไหนนะครับ ถ้าตัวจุดเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ แสดงว่ากราฟเนี่ยกำลังขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า จุดอยู่ด้านบนแบบนี้ แสดงว่ากราฟกำลังลงมาด้านล่างนะครับ อ่า มันก็จะเป็นตัวช่วยบอกอีกเครื่องหมายหนึ่งนะครับ อีกเครื่องมือหนึ่งดีกว่า อ่า นอกจากดูเส้นแล้วก็ดูจุดตรงนี้ด้วยประกอบกันนะครับ ถ้าเราใช้สองเทคนิคนี้นะครับในการที่จะเลือกสัญญาณนะครับ ก็ทำอาจจะทำให้เราแม่นยำมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะครับ อ่า นอกจากเราจะดูสัญญาณอย่างเดียวนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วการดูสัญญาณอย่างเดียวความแม่นยำก็จะอยู่เปอร์เซ็นต์ประมาณหนึ่งนะครับ แต่การที่เราเอา indicator ตัวนี้ มาควบคู่ใช้ไปด้วยเนี่ย ก็จะทำให้ความแม่นยำมันเพิ่มมากขึ้นนะ อย่างตัวนี้นะครับ ตัว เอ่อ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ มาพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะ ว่ามันใช้กันได้ผลหรือเปล่านะครับ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ นะครับ อ่า เวลาดู โอเค ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ เนี่ย ผ่านเงื่อนไขแรกนะครับ ก็คือ ทะลุเส้น อี เอ็ม เอ สิบห้า ขึ้นมาข้างบนนะครับ เนี่ย เนี่ย เทรนด์มันจะขึ้นได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ Parabolic ส ตาร์ อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ โห แสดงว่ามีแรงขึ้นสูงพอสมควรนะ แต่ตรงนี้กราฟดูไม่เหมือนในซิกนะครับ แตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะ แต่ก็จะลองเทรดดูนะครับ น่าจะพอได้อยู่ ผมคิดว่ามันอาจจะทะลุขึ้นไปนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันดู ลองเบาๆก่อนแล้วกันไม้แรกนะครับ ลองสักห้าร้อยพอนะครับ อ่ะ อีกสิบวินะครับ ใครที่จะเข้านะครับ ดูดีๆนะครับ ในเวลาใน YouTube จะแตกต่างกันนะครับ อ่า มันจะดีเลย์นิดนึงนะ ถ้าจบที่หนึ่งนาทีนะครับ จะเป็นห้าโมงสิบห้านาทีนะ อ้าว ไปซะแล้ว กดไม่ทัน อ้าว ผมนี่คุยจนลืมนะ ลืมกดเลย ขออภัย เดี๋ยวถ้ามันลงมาก่อน โอ้โห แล้วมันก็สวิงซะด้วยนะเนี่ย อ่าลงมานิดนึงอ่ะโอเคผมกดขึ้นไปนะครับอ่ะถือว่าได้ราคาดีกว่านิดนึงนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่าจะขึ้นต่อหรือเปล่านะครับ บางทีเนี่ยมันขึ้นไปสูงนะครับมันก็จะไปชนแนวนะมันก็มีโอกาสที่จะลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครใครเข้านี่ก็ต้องเผื่อนิดนึงนะอาจจะต้องทบไม้สองนะครับถ้าใครยังไม่เข้านะครับก็รอไม้สองก็ได้นะจะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงไม้หนึ่งกันนะครับ ก็ลุ้นๆอยู่นะว่าจะวินหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไรครับตามระบบเราคือเราทบสามไม้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม้แรกเสียก็ยังไม่ต้องซีเรียสครับยังมีสองไม้นะครับช่วยชีวิตได้ โอเคผมเปิด หน้าใหม่เตรียมไว้เลยนะครับท่าทางจะต้องทบนะ สาม สอง หนึ่งวินาทีกดครับกดขึ้น โอเค เราจะกดที่หนึ่งวินาทีนะครับเพราะว่าเราจะไม่กด เวลาจบพอดีเพราะว่ามันมีการ delay นะครับของของคำสั่งที่เรากดไปกว่ามันจะวิ่งไปถึงเซิร์ฟเวอร์นะครับอาจจะใช้เวลาเสี้ยววินาทีเพราะฉะนั้นเราจะเผื่อไว้คือหนึ่งวินาทีเพื่อที่จะได้ราคาเปิดของแท่งต่อไปนะครับแต่สังเกตว่ามันไม่ได้ราคาเปิดใช่ไหมอืมเพราะว่ามันมีความ เหลื่อมกันอยู่นะจริงๆแล้วมันจะต้องมาเริ่มตรงนี้พอดีนะครับ ตัวสัญญาณหนึ่งนาทีเป็น time frame ที่เล็กมันก็เลยอาจจะมีความสวิงของราคานิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเวลากดก็อาจจะมีได้มีโอกาสที่จะได้ไม่ตรงบ้าง นะ โอเคสงสัยไม่วินต้องทบไม้สามแน่เลย อ่ะผมตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน ไม้สามหมื่นสองสองพันสองพันห้าอ่ะมา สองพันห้านะ มันชน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าอ่ะเตรียมกดแล้วกันครับสาม สอง หนึ่งไปครับ มาลุ้นกันครับลุ้นกันชน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าหวังว่าจะเด้งขึ้นไปนะครับ อ่าเรามีหน้าที่คือทบสามไม้นะครับถ้าสมมุติว่ามันไม่วิน เราก็ต้องปล่อยมันไปนะครับจะไม่ต่อไม้สี่นะเออจะไม่ต่อนะเพราะว่าการที่ต่อเนี่ยบางทีมันจะไม่คุ้มครับ อืมมันเหมือนเอาเงินใหญ่ไปแลกเงินเล็กนะ มันจะห่างกันเกินไปแล้วครับเราก็เล่นเฉพาะที่ พอประมาณเพราะว่าสามไม้เป็นการทบที่กำลังเหมาะสมนะครับไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะ ถ้าโดนล้อทีก็ต้องตามประมาณ สองสาม ไม้อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่า เราวินก็ถือว่าโชคดีไปนะเราจะ เราก็หักกันไปใช่ไหมสมมติว่าเราวินที่ไม้นี้ของผมนะผมได้สอง หนึ่งใช่ไหมครับสอง หนึ่งถ้าเราหักจากหนึ่ง ห้าที่เราเสียไปตอนแรกก็จะกำไรประมาณหกร้อยนะครับ โอ้โหหวังว่าจะให้วินนะเจ็ดแล้วหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคมาสวยๆครับสวยๆ โอเคในไลฟ์สวยๆนะเดี๋ยวผมขอแชร์เข้ากลุ่มนิดนึงนะครับมา แชร์เข้ากลุ่มนิดนึง โอ้โห บินสวยงามนะครับ ต้องให้ลุ้นถึงไม้สามก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ตลาดในช่วงเวลานี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเราอาจจะเทรดกันสัก หนึ่งถึงสอง ไม้ก็พอนะ จะไม่เทรดเยอะนะครับ ก็ป้องกันความเสี่ยงด้วยนะครับ โดยปกติแล้วที่ผมเข้าเทรดนะครับ ก็อาจจะเทรดแค่ประมาณวันหนึ่งสัก สองถึงสาม รอบนะครับ บางทีสองรอบก็ด้วยซ้ำแหละนะ เพราะว่าเราจะหาเวลาที่เราว่างแล้วก็มาเทรดนะครับ อ่ะ มาดู จี ยู กันต่อดีกว่า จี ยู Digital จี ยู Digital ปิดหมดเลยเป็น Binary จี ยู โอ้ จี ยู วันนี้เข้าเงื่อนไขคืออยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ แต่พาราบิซายังอยู่ด้านบนอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอดูเชิงก่อนนะครับว่า ยังน่าเข้าหรือเปล่า เพราะว่าดูลักษณะมันขึ้นไปข้างบนแล้วมีมันมี volume ที่ดันลงมาด้านล่างนะครับ อาจจะถึงจุดที่มันจะกลับตัวลงก็เป็นไปได้ อ่า ขึ้นแท่งใหม่แล้วนะครับ จี ยู นะ ยังเปิด จี ยู อยู่ กราฟไม่ตรงนะครับ จี ยู กราฟไม่ตรงเห็นไหม อืม อันนี้กราฟไม่ตรงนะเนี่ย เออ ถ้า ถ้าจังหวะไหนเห็นกราฟไม่ตรงนี่เราต้อง ต้องเว้นไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเข้านะ อาจจะมีความผิดพลาดของตัวสัญญาณด้วยบ้างเล็กน้อยนะครับ อย่างตรงนี้คือแท่งนี้ แล้วก็ลงมา แล้วก็ขึ้นไปนะ แล้วก็ลงมา อืม คือมัน มันพอเป็น เป็นแนวเดียวกันแหละ แต่อาจจะไม่ตรงกันมากเกิน จนจะทำให้แบบมันเกิดความผิดพลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะเว้นไปก่อนนะครับ เอาคู่ที่มันเหมือนดีกว่านะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ อันนี้จบไปปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอดู ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ ก่อนว่าตรงหรือเปล่านะ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ นะครับ อ่า ตรงนี้เหมือนไหม ก็พอใช้ได้ครับ แต่ก็ไม่เหมือนเป๊ะนะ เพราะว่า โอ้โห ดูแท่งนี้ สวิงพอสมควรนะครับ ช่วงเวลานี้ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้ากราฟเนี่ยเป็นแดงลงมาใช่ไหมครับ แล้ว แล้วพอเขียวขึ้นไปปิดตรงนี้เปิด เออ มันก็ต่อกันอยู่นะ แต่อาจจะไม่ตรงราคาไม่ตรงกันนะ อืม ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ แต่สัญญาณผ่านไปแล้วนะ ก็ไม่ ไม่เข้าไม่ได้นะครับ อาจจะย้อนกลับไปดูที่ จี ยู ใหม่ จี ยู ใหม่ อ๋อ จี ยู สัญญาณ จะไม้สามแล้วนะครับ ทะลุลงมาข้างล่างนะครับ แบบนี้อาจจะอันตรายนะครับ อาจจะลงต่อมาได้นะครับ เพราะว่ามันทะลุแนวลงมาแล้วนะ แล้วเราลองดูเป็น เป็นแนวทางแล้วกันครับ ศึกษาไว้ครับว่ามันจะเป็นไปทางไหนนะครับ เออ มันจะลงต่อหรือมันจะขึ้นไหม ถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์แบบนี้ในที่เราเทรดจริงเนี่ย เราจะเข้าต่อไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดคนเข้าตั้งแต่ไม้แรกแล้วครับ ยังไงก็คงต้องเข้าให้ครบสามไม้ตามสูตรนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะพลาดโอกาส อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ผมวิน ก็วินถึงไม้สามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเทรดถึงแค่ไม้สองแล้วรู้สึกว่าไม้สามไม่อยากทบอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่ามันชนะเราก็เหมือนเราพลาดโอกาสไป เราก็จะลอสสูญเสียไปครับ ไอตัวไม้หนึ่งไม้สองเราก็หายไปเลย เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเข้าตามระบบแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะพลิกแพลงหรือว่าจะปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ย มันสามารถทำได้อยู่แล้ว แต่เราจะต้องคิดถึงว่าเออเราจะแก้สถานการณ์ยังไงได้นะครับ เราอาจจะวางแผนเป็นแนวทางของเราเพิ่มเติมได้นะครับ แต่อันนี้เป็นเป็นแนวทางหลักๆนะครับ ที่ควรจะต้องเริ่มทำตามก่อนนะครับ แล้วก็ลองปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบนะครับ โอ้โห จี ยู นี่แน่นะเนี่ย เอาสุดท้ายไปชนะนะครับ อ่ะ สุดท้ายชนะได้ไม้สามนะ ถือว่า โอ้โห สุดยอดมาก รอดไปนะ รอดไป อ่ะ เดี๋ยวรอดูสัญญาณ โอเค อี จี มานะครับ เดี๋ยวเราไปดู อี จี กัน ทรงสวยอยู่นะครับ ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่า อี จี อ่า ใช้ได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเรามาเข้า อี จี กันดีกว่านะครับ สักห้าร้อยพอนะอ่า อี จี นะครับ ตอนนี้คืออยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ยังพยายามกิน Parabolic ซา ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสที่มันจะเป็นเทรนด์ขึ้น ถ้า Parabolic ซา ตกลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นการ confirm อีกสัญญาณหนึ่ง อ่ะ ผมจะเข้านะ ตั้งไว้ ห้าโมงยี่สิบสาม นะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ขึ้น อ่ะ เราลองไม้นี้อีกสักไม้หนึ่งนะครับ ว่าสัญญาณเราเป็นยังไงนะ อ่า มีใครเข้าพร้อมกันบ้างไหมครับ ถ้าเกิดใครนะครับ เข้า YouTube เนี่ยต้องดูเวลานะครับ ว่ามันจะ delay นะ ดูเวลาของตัวเองเป็นหลักนะครับ ว่าถึงหรือยังก็ถึงแล้วเรากดนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่เคยใช้สัญญาณตัวนี้มาก่อนเลย ก็ดูเป็นแนวทางนะ แล้วถ้าเกิดสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะ ใต้รายละเอียดใต้คลิปนี้นะครับ จะมีบอกเลยว่าทักไปที่แอดมินนะครับ เอ่อ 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 ลิงก์อะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันนะ โอ้ย อย่าพึ่งซีให้มันวินสวยๆได้ไหม อ่ะ ผมเปิดหน้าใหม่ไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่ามันกวนเรานะ ให้เราต้องไอ้นี่นะ อ่า ดูตรงนี้นะครับ ถ้าแดงเราต้องกดนะ ถ้าไม่แดงเราไม่กดนะ สี่ สาม สอง โอ้โห ขึ้นสวยแล้ว ขึ้นสวยแล้ว เยี่ยมเลย โอเค อย่างนี้เยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวขอแชร์เข้าไปในห้องนิดหนึ่งนะครับ สวยงามมากๆครับ เวลาเทรดนะครับ ถ้าเกิดใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ผมแนะนำเลย เพราะว่ามันค่อนข้างจะคล่องตัวกว่า แล้วก็สามารถที่จะกดได้ไวกว่า และเปิดได้หลายๆหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมือถือ มันก็เทรดได้ครับ แต่มันจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะเวลาเรากด new หน้าใหม่อย่างเงี้ย deal ใหม่อย่างเงี้ย หน้าเก่ามันจะโดนทับไป ถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์มันจะเปิดหน้าใหม่ แล้วทำให้เราเห็นว่าบวกหรือลบนะครับสำหรับอันคำสั่งก่อนหน้าตรงนี้นะครับ เอ่อทำให้เราสามารถที่จะกดได้อย่างถูกต้อง ถ้าเกิดเป็นมือถือมันโดนทับไปเลย เราจะไม่เห็นนะครับว่าตกลงแล้วเราบวกหรือเราลบนะ ต้องทบหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าใช้ในคอมจะดีมากครับ ประมาณนี้นะครับ ผ่านไปแล้วสองไม้นะครับ ในไลฟ์เราวันนี้นะ ก็เก็บกำไรมาสวยๆนะครับ ใครที่เข้ามาทีหลังนะ ก็แนะนำให้กดติดตามกันไว้นะ แล้วเดี๋ยวถ้าเรามีมาไลฟ์ใหม่เนี่ย ก็จะได้แจ้งเตือนไปนะครับ ผมจะได้พาเทรดกันนะ แต่แต่เวลาเทรดใน YouTube มันจะมีความ delay อยู่เล็กน้อยนะ ก็เลย ก็เลยว่าก็เป็นห่วงนะ เวลาคนจะเทรดตามเนี่ย มันต้องต้องดูเวลาของตัวเองเป็นหลักด้วยนะครับ วินาทีมันจะไม่ตรงกันนะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้สัญญานะครับ ก็แล้วสนใจเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่า <coughs> เออมันมันน่าสนใจมันใช้งานยังไงมือใหม่เรากลัวเราไม่กล้าที่จะลองเนี่ยทักเข้ามาก่อนได้นะครับ เราจะมีคอร์สการเรียนรู้ด้วยนะครับ จะมีพื้นฐานหลายอย่าง มีโค้ชสอนเทคนิคด้วยนะครับ แล้วก็จะเริ่ม advance ขึ้นมานิดนึงว่าเทคนิคใช้ยังไงดูยังไงที่ผมใช้แบบนี้ นี่ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ใช้กันนะครับ ว่าเราจะเทรดเราจะดูยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีเทคนิคอีกหลายหลายอย่างมากเลยนะครับ โดยโค้ชหลายคนทำให้เราเลือกไอ้ที่ตัวเราชอบเนี่ยแล้วก็มาใช้งานได้นะครับ ควบคู่กับสัญญาหนึ่งนาทีตัวนี้นะครับ ซึ่งสัญญาหนึ่งนาทีตัวนี้ต้องบอกเงื่อนไขไว้ก่อนเลย ก็คือมีสองอย่างหลักๆเลยนะครับหนึ่งเนี่ยต้องสมัครนะครับ สมัครโบรกผ่านลิงก์นะครับที่เตรียมไว้ให้นะครับ โดยที่ทักแอดมินไปถามบอกว่าต้องการสมัครใช้สัญญาหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวเขาแนะนำเองนะครับว่าต้องใช้โบรกยังไงสมัครลิงก์ไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบกันด้วยว่าสมัครเรียบร้อยหรือเปล่าสองนะครับก็คือฝากเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ไม่ได้ยากนะครับตรงนี้ก็แค่ฝากเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่าจะบอกว่าเป็นเงินมากหรือเงินน้อยจริงๆแล้วเป็นเป็นเงินที่กลางๆไม่ได้ถือว่ามากเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะเทรดจริงๆอ่ะสมมติเราจะเทรดเป็นอาชีพอ่ะยังไง หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่น่าจะพอต้องฝากมากกว่านี้ เพราะว่าเราจะต้องมีพอร์ตในการบริหารด้วยอย่างเช่นแบบยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ สมมติว่าเราจะเทรดจริงจังมากเลยพอร์ตละสักหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีพอร์ตหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยหลายๆพอร์ตเพื่อป้องกันนะครับว่า ถ้าเราสูญเสียพอร์ตนี้ไปเราก็ยังมีพอร์ตอื่นมาสู้ต่อได้ ไม่ใช่ว่าเราจะมีแค่ก้อนเดียวแล้วเราใส่เข้าไปแล้วเราจบเลยพอแพ้ปุ๊บจบเลยนะครับ แพ้ได้ทีเดียวอย่างเงี้ยแล้วจบเลยอย่างเงี้ยผมว่าไม่แนะนำ <coughs> นะครับ เราควรจะมีหลายพอร์ตเพราะว่าถ้าเกิดเราโดนไปทีนึงเรายังมีตัวตัวที่เหลือเนี่ยมาช่วยมาช่วยได้นะครับก็ทำให้เราสามารถจะเอ่ออยู่กับตลาดนี้ได้ไม่ใช่ว่าโดนทีเดียวแล้วหายไปเลยแล้วก็ไม่มีเงินทุนที่จะมา กอบกู้มันคืนได้อะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็อยากจะให้พอประมาณมีพอประมาณแต่ที่ให้เติม หนึ่งพันห้าร้อย เพราะว่าเป็นการคัดเลือกคนครับว่าสนใจจริงหรือเปล่าในการเทรดนะครับเพราะแค่เงิน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยฝากเข้ามาตามเงื่อนไขได้ไหมนะครับแต่ฝากเข้ามาแล้วเราจะเทรดเท่าไหร่มันแล้วแต่เราครับจะเทรดมาละสามสิบขั้นต่ำก็ได้จะเทรดมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่เราต้องบริหารพอร์ตที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าโดนทีเดียวไปเลยนะครับแล้วมันจะทำให้เราสูญเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ไปนะครับขั้นแรกๆเข้ามาเราอาจจะต้องคิดว่าเราเข้ามาศึกษาใช่ไหมครับอาจจะเทรด demo ก่อนก็ได้บางคนอยากจะเทรดเงินจริงก็เทรดไปนะครับเออแต่แรกๆรับรองเลยนะครับว่าอาจจะต้องมีการติดลบบ้างนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดเราศึกษาดีๆขึ้นไปแล้วเนี่ยจะบอกว่าทุกๆคนที่เข้ามาติดลบหมดครับเออแต่พอผ่านไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้หรือแบ่งพอร์ตบริหารจัดการได้ก็ทำอาจจะทำให้กลับมาบวกได้อีกครั้งครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับ ก็อยากให้แนะนำให้ลองเข้ามาศึกษามาเรียนรู้กันก่อน มาสมัครเพื่อใช้สัญญาณกันก่อนแต่ยังไม่ต้องเทรดก็ได้เราเข้ามาดูนะครับเทรด demo กดตามโค้ชที่เขาสอนจนเราเข้าใจเราชำนาญนะครับเราก็มาเทรดเองโดยใช้ demo ก็ได้เราก็เทรดไปเรื่อยๆจนถ้ามันบวกเราค่อยกดเงินจริงก็ได้ครับไม่มีใครว่านะครับตรงนี้เป็นส่วนของเงินเราแล้วนะครับขอให้ทำการทำตามเงื่อนไขเพื่อเข้ามาก่อนเท่านั้นเองนอกเหนือจากนั้นเราจะเทรดยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะวันนี้เราไลฟ์กันแค่ประมาณสองไม้พอนะครับเพราะว่าตลาดบางทีอาจจะดูไม่ดีเห็นไหมครับว่าเวลาตลาดไม่ดีเนี่ยตลาดมันจะเป็นแบบเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยแท่งเล็กๆแท่งเล็กๆเนี่ยเขียวเขียวเขียวไปในทิศทางเดียวนะครับอย่างนี้เหมือนไหลๆนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะจะเทรดเราต้องดูด้วยครับว่า อยากให้มีแท่งแดงแท่งเขียวสลับสลับกันนะครับอย่างเงี้ย แดงเขียวสลับกันอย่างเงี้ยจะจะเทรดง่ายหน่อยนะครับเพราะมีการกลับตัวของกราฟอยู่สม่ำเสมอเห็นไหมครับว่าอย่างเงี้ยพอแดงปุ๊บสักพักมันขึ้นไปก็แดงลงมาอย่างเงี้ยทำให้เราเทรดได้นะครับหรือเกิดว่าแดงยาวอย่างเงี้ยแดงยาวปื๊ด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 ลงมาเกิดเราจะเทรดกลับตัวขึ้นไปมันไม่กลับสักทีเนี่ยทบกี่ไม้แล้วก็ไม่รู้เจ๊งนะครับแบบนี้นะครับเราถึงบอกว่าให้ทบแค่สามไม้เราไม่ต้องการทบเยอะกว่านี้ถ้าทบเยอะกว่านี้ถ้าเจออย่างนี้เข้าไปนี่รับรองโอ้โหบานเลยนะติดลบตายเลยนะพอร์ตล้างแน่นอนแบบนี้นะครับ อ่าก็ฝากกันไว้แล้วกันครับใครสนใจก็ทักมาตามลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในกลุ่มนะครับมาเทรดด้วยกันมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมือใหม่เข้ามาก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆใหม่ๆเยอะๆเลยนะเออสนใจด้านนี้กันเยอะนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพที่สองได้นะครับอยากให้ทดลองเข้ามาดูก่อนชอบไม่ชอบยังไงถ้าไม่ชอบก็ออกไปได้นะครับค่อยออกได้ถ้าเกิดว่า เข้ามาอาจจะรู้อาจจะเพิ่งจะเจอทางสว่างก็ได้ว่าเราเพิ่งจะมารู้จัก การเทรดพวกนี้แล้วอาจจะทำให้เราชอบมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราลองดูก่อนได้ใครสนใจก็อย่าพลาดโอกาสนี้นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค ก็งั้นก็สำหรับไลฟ์นี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝากกันไว้แล้วกันสำหรับใครสนใจก็ทักกันมานะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ กด subscribe แล้วเรามาเจอกันใหม่ด้วยนะครับ คราวหน้าจะมีแจ้งเตือนไปนะครับ โอเค งั้นไปแล้วครับ สวัสดีนะครับ